สวัสดี ค่ะวันนี้จะมารับบท
Got a rose for you.
เป็นสาวนักรีวิวนะคะวันนี้จะมารีวิวที่ซุกหัวนอนของตัวเองนะคะ
Got a rose for the song.
อ่า นี่นะคะ อยากจะบอกว่าไอ้ที่เห็นขวดน้ำเงินเล็กๆเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้
Got a rose people,
เป็นคาโมไมล์เรากินแล้วเรารู้สึกว่า เราแบบสบายขึ้นนะระหว่างคืนอะตื่นมาแล้วไม่ปวดหัวตอนเช้านะ
don't tell them. Got a rose for the song
ส่วนไอ้สีแดงๆเป็น
and
Energy กินตอนเช้ากินแล้วแบบช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นกระปรี้กระเปร่า
got a rose for you and me.
กระปุกเหลืองเป็นคอลลาเจนนะคะอันนี้ก็เป็น
Got a rose for you and
โต๊ะเครื่องแป้งของเราได้เนรมิตขึ้นมาใหม่แล้วนะ
just to make you fall
อ่าอันนี้เป็นโต๊ะทำงานแล้วก็เป็นที่บรรทมของดิฉัน เอง
I got a rose for you.
ต่อไปก็จะเป็นเก๊ะอันนี้จะบอกว่าเล็กมากยัดได้ก็คือยัด
I just wanna care about you.
นี้ต่อไปเป็นที่เก็บ
I got a rose for the song and the moon and I
อุปกรณ์การเรียนของเราเองค่ะ อัน นี้คลังสมบัติ
just to make you fall in
ไอ้พวกนี้ใช้ดีนะ แทบจะไปเปิดบิลมาใช้เองแล้ว ถามว่าเขาจ่ายเราไหมก็ไม่ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ก็ไม่มีอะไรแหละ ไปละ บ๊ายบาย